เรามากันต่อนะฮะระหว่างรอ171เรามาเดินชมหัวรถจักรกรุ๊ปหมายเลข3124กันหน่อยนะฮะ หนึ่งในเอกลักษณ์ของการรถไฟนะครับนะ3124นะครับ อดีตนะครับ3124เคยเป็นแรงม้าเหล็กของการรถไฟหาดใหญ่นะครับนะ เคยโลดแล่นอยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ถูกนำมาทำเป็น รถไฟห้องสมุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อดีตนะครับจะมีรถบ ขอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะหมายเลข21นะครับนะ ที่อยู่ในแขวงหาดใหญ่นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ถูกนำมาทำ ปลดวาระแล้วนะฮะ ว่าจะพาเดินไปดูซะหน่อยนะครับนะ มีน้องแมวด้วยนะครับประจำที่ นี่ครับ3124นะฮะ อดีตแรงม้าเหล็กของ สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่นะครับนะ อดีตม้าเหล็กของแรงขออภัยอดีตม้าเหล็กของการรถไฟหัด ขออภัย อดีตม้าเหล็กนะครับของชุมทางหาดใหญ่นะฮะ3124คันนี้ โดยสมัยก่อนนะครับจะโลดแล่นอยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ แต่ตอนนี้ถูกนำมาทำเป็นรถไฟห้องสมุดแล้วนะฮะ <coughs> แอดว่าจะมีภาพบรรยากาศ เก่าๆนะครับย้อนยุคนะฮะของ สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่นะครับ เดี๋ยว พาเดินชมซะหน่อยนะฮะ <coughs> นี่ครับ ผลิตโดยบริษัท KRUPP นะครับ หรือ Kris Res Mil Fa เหรอ ถ้าแอดอ่านผิด อ่านบริษัทเขาผิดต้องกล่าวขออภัยโทษด้วยนะฮะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ผลิตเมื่อปี 1969 นะฮะ โดยมีตั้งแต่หมายเลข เดี๋ยวพาไปดูนิดนึงนะครับนะ นี่โดยมีตั้งแต่หมายเลข 3101 จนถึง 3130 นะฮะ ปัจจุบันนี้ก็มีรถจากดาเวนพอร์ตนะครับ หรือป้าดานะฮะ อยู่ที่ แขวงกรุงเทพนะครับนะ แล้วก็รถจากไอ้น้ำแปซิฟิกหมายเลขไม่ทราบหมายเลขนะฮะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผม ปัจจุบันนี้นะครับหมายเลข 31 รถจักรที่ปลดวาระนะครับ ก็มีตั้งแต่ หัวรถจักรกรุ๊ปนะครับที่ปลดวาระก็มีตั้งแต่ 3124 311 เอ้ย 3121 3108 นะครับ แล้วก็ 3120 นะฮะไม่รู้ว่าใช่ไหมนะครับ ปัจจุบันนี้ส่วนมากนะครับ จะนำมาทำเป็น อนุรักษ์ เก็บไว้นะครับนะ แล้วก็บางส่วนนะครับ ก็จะนำมาทำเป็น รถไฟห้องสมุดนะครับนะ ห้องสมุดรถไฟนะครับนะ <coughs> ส่วนคันต่อมาครับโบชส262นะฮะ <coughs> วันนี้เป็นวันแรกด้วยนะครับที่ ขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่262 261นะครับ ต้นทางจากสถานี กรุงเทพปลายทางสวนสนบดิพัทธ์นะฮะ ที่ใช้หัวรถจักรทำการนะครับนะทำขบวน นะครับ แต่ถ้าวัน ปกตินะครับ อย่างวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะใช้ดีเซลราง THN และ RHN ทำขบวนนะครับ แต่ว่าถ้าวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ก็จะใช้หัวรถจักรลากนะฮะ แล้วก็มีตู้เขียวควีนแลนด์นะครับนะ จากประเทศออสเตรเลีย พ่วงไปกับริ้วขบวน 261 262 นะฮะ ส่วนอีกขบวนหนึ่งนะครับ ขบวนรถพิเศษ ขบวนรถนำเที่ยวนะครับ ขบวนที่ 909 911นะฮะ ต้นทางจากกรุงเทพน้ำตกไทรโยคน้อย แล้วก็กรุงเทพ สวนสนปฏิพัฒน์นะฮะ วิ่งวันแรกนะครับ แล้วก็อีกขบวนหนึ่งนะครับ ขบวนรถพิเศษนำเที่ยว ขบวน รถชานเมือง ขบวนที่ 355 356 กรุงเทพสุพรรณบุรี กรุงเทพสุพรรณบุรี กรุงเทพนะฮะ แล้วก็มีขบวนรถนำเที่ยวมากมายเลยนะครับ รถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะฮะหมายเลข ขบวนที่ 925 926 นะครับ กรุงเทพเขื่อนป่าสัก กรุงเทพแล้วก็ คีฮะ183 นะฮะ ไม่แน่ใจวันนี้มีแผนไป พาผู้โดยสารไปเที่ยวที่ไหนนะครับนะ แล้วก็อีกขบวนหนึ่งนะครับนะ Royal Blossom นะฮะ ขบวนที่ 913 กรุงเทพสวนสนบดิพัทธ์ กรุงเทพ นะฮะโดยใช้ QSY ทำขบวนนะครับ แล้วก็ขบวนรถเร็วขบวนที่ 997 998 กรุงเทพจุกเสม็ดกรุงเทพ นะฮะ ก็บอกเลยนะครับว่าวันนี้มีขบวนรถนำเที่ยวต่างๆนานา ที่แขวงกรุงเทพนะครับหรือสถานีรถไฟกรุงเทพนะฮะ ปิดท้ายครับโบชส295ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู171เข้ากันนะฮะ